เสียงนี้ปลุกจักรวาลให้เปิดโชค ใครได้ยินเงินจะไหลเข้าไม่ขาด ก่อนที่คุณจะเลื่อนผ่านไป ขอให้คุณหยุดฟังเพียงไม่กี่วินาที เพราะบางทีเสียงนี้อาจเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่เลือกคุณในวันนี้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตพยายามมากแต่ยังไม่พอ ทำงานหนักแต่เงินยังรั่วไหล ขอให้คุณตั้งใจฟังให้จบ เพราะสิ่งที่กำลังจะได้ยินคือกุญแจสำคัญของพลังงานแห่งความมั่งคั่ง จักรวาลไม่ได้เลือกให้ใครรวยเพราะโชค แต่เลือกให้คนที่สั่นพลังตรงกันกับความอุดมสมบูรณ์ ทุกความคิดของคุณ ทุกความรู้สึกของคุณกำลังส่งคลื่นบางอย่างออกไปตลอดเวลา และจักรวาลไม่เคยสนใจคำพูดของเรา แต่สนใจความถี่ของใจที่เราส่งออกไป ถ้าวันนี้คุณคิดว่าขาด คุณจะได้ขาดเพิ่ม ถ้าวันนี้คุณรู้สึกกลัวเงิน เงินจะยิ่งหนีห่าง แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง จักรวาลจะเริ่มขยับโดยที่คุณไม่รู้ตัว ขอให้คุณลองวางใจนิ่งๆ ฟังทุกคำด้วยความรู้สึกขอบคุณ เพราะพลังงานแห่งการขอบคุณ คือประตูบานแรกของโชคลาภ ในวินาทีนี้ ถ้าคุณยังหายใจอยู่ แปลว่าจักรวาลยังไม่ปิดโอกาสของคุณ ยังมีเส้นทาง ยังมีประตู ยังมีเงิน ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ที่กำลังเดินทางมาหาคุณอย่างเงียบๆ อย่าเพิ่งสงสัย อย่าเพิ่งปฏิเสธ เพราะพลังงานจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณยอมรับก่อนว่าเป็นไปได้ จากนี้ไป ทุกคำที่คุณได้ยิน ไม่ใช่แค่เสียง แต่คือการปรับคลื่นจิตให้ตรงกับความร่ำรวย และถ้าคุณฟังจนจบ จักรวาลจะเริ่มจดจำชื่อของคุณในรายชื่อของคนที่พร้อมรับโชคแล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณเริ่มสังเกตความคิดของตัวเองให้ดี เพราะความคิดหนึ่งประโยค อาจเปลี่ยนทิศทางเงินทั้งชีวิตของคุณได้ หลายคนพลาดโอกาสใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่มีดวง แต่เพราะในใจลึกๆยังเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควร จักรวาลไม่เคยตัดสินคุณจากอดีต ไม่เคยมองว่าคุณเคยล้มเหลวแค่ไหน จักรวาลสนใจเพียงว่า ตอนนี้หัวใจของคุณเปิดรับความอุดมสมบูรณ์หรือยัง ถ้าคุณยังรู้สึกอิจฉาคนรวย แปลว่าคุณกำลังส่งคลื่นของความขาดแคลน แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังขยับเข้าใกล้ความมั่งคั่งของตัวเองแล้ว ขอให้คุณค่อยๆเปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง จากคำว่าไม่มี เป็นกำลังมา จากคำว่ายาก เป็นเป็นไปได้ จากคำว่าคงไม่ได้หรอก เป็นฉันพร้อมรับแล้ว เพราะทุกคำที่คุณพูดกับตัวเอง คือคำสั่งตรงถึงจักรวาล ในโลกของพลังงาน เงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ล่า แต่เป็นสิ่งที่ต้องอนุญาตให้เข้ามา หลายคนทำงานหนักทั้งชีวิต แต่ยังจนเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะขยันไม่พอ แต่เพราะในใจยังปิดประตูรับความมั่งคั่งอยู่เงียบๆ ถ้าในใจลึกๆ คุณยังเชื่อว่า คนดีต้องจน คนรวยต้องโกง จักรวาลจะรักษาความเชื่อนั้นให้คุณอย่างซื่อสัตย์ แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มเชื่อใหม่ว่า ฉันสามารถเป็นคนดีและมั่งคั่งไปพร้อมกันได้ จักรวาลจะเริ่มสร้างเหตุปัจจัยใหม่ ให้เงินเดินเข้าหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้คุณฟังไม่ใช่แค่หู แต่ฟังด้วยความรู้สึก ด้วยหัวใจ ด้วยการยอมรับว่า ฉันพร้อมแล้วจริงๆ และถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังฟังต่อไม่เลื่อนผ่าน นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า เส้นทางเงินของคุณกำลังจะเปลี่ยนทิศทางในไม่ช้า ในความเป็นจริง จักรวาลไม่ได้นำเงินมาให้คุณเพราะคำอธิษฐานอย่างเดียว แต่จะนำเงินมาให้คุณผ่านการเปลี่ยนตัวตนภายในอย่างเงียบๆ ก่อนที่โชคลาภก้อนใหญ่จะมาถึง จักรวาลมักส่งบททดสอบมาก่อนเสมอ บางคนเจอโอกาสเล็กๆ แล้วมองข้าม บางคนเจอความล่าช้าแล้วท้อใจ และบางคนเลิกเชื่อในตัวเองไปก่อนที่ประตูจะเปิด ถ้าวันนี้คุณกำลังเจอความล่าช้า อย่าเพิ่งคิดว่าโชคไม่มา ให้คิดว่าจักรวาลกำลังจัดระเบียบเส้นทางให้คุณอยู่ ทุกสิ่งที่ดูเหมือนติดขัด อาจเป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อให้ของใหม่ที่ใหญ่กว่าเข้ามาได้ ขอให้คุณเริ่มวางใจในจังหวะของชีวิต เพราะจังหวะของจักรวาลไม่เคยผิดเวลา เงินจะไม่เข้ามา ถ้าหัวใจคุณยังเร่ง ยังกลัว ยังระแวง แต่เงินจะเริ่มเคลื่อนไหว เมื่อหัวใจคุณเริ่มนิ่ง เริ่มเชื่อ และเริ่มปล่อยวาง ในวินาทีที่คุณหยุดบังคับผลลัพธ์ พลังงานจะเริ่มไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ขอให้คุณสังเกตให้ดี ช่วงที่ชีวิตเริ่มเบาขึ้น ช่วงที่ความคิดเริ่มสงบขึ้น นั่นแหละคือช่วงที่โชคลาภกำลังค่อยๆ เคลื่อนเข้ามา จักรวาลไม่ทำงานด้วยความเร่งรีบ แต่ทำงานด้วยความแม่นยำ บางโอกาสต้องรอให้คุณพร้อมพอ ไม่ใช่แค่พร้อมอยาก แต่พร้อมรับผิดชอบกับความมั่งคั่งที่กำลังจะมา เพราะเงินก้อนใหญ่จะเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งด้านสว่างและด้านเงา ถ้าวันนี้คุณยังฟังอยู่ นั่นแปลว่าคุณกำลังผ่านด่านสำคัญของการปรับคลื่นจิตแล้ว และจากนี้ไปสิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การขอเพิ่ม แต่คือการวางใจว่าได้เริ่มรับแล้วจริงๆ ในเส้นทางของความมั่งคั่ง มีความลับหนึ่งที่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่เข้าใจ นั่นคือ เงินจะไม่เข้ามา ถ้าคุณยังเกลียดเงินอยู่ลึกๆ หลายคนพูดว่าอยากรวย แต่ในใจยังโทษเงิน ยังโทษความร่ำรวย ว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา จักรวาลจึงสับสนว่าคุณต้องการเงินจริงๆ หรือแค่พูดตามความอยากชั่วคราว ขอให้คุณลองถามใจตัวเองเบาๆ ถ้าวันหนึ่งคุณมีเงินมากพอ คุณจะใช้มันเพื่อทำลายหรือเพื่อสร้าง เพราะจักรวาลจะมอบความมั่งคั่งให้กับคนที่หัวใจพร้อมใช้มันอย่างถูกทาง ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้คุณเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับเงิน มองเงินไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต เพื่อขยายโอกาส และเพื่อส่งต่อความดี ทุกครั้งที่เงินเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้คุณต้อนรับมันด้วยความเคารพ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ เพราะพลังงานที่ถูกต้อนรับอย่างดี จะอยากอยู่กับคุณนานขึ้นเสมอ และทุกครั้งที่เงินต้องออกไป ขอให้คุณส่งมันไปด้วยใจสงบ ไม่บ่น ไม่โกรธ ไม่รู้สึกสูญเสีย เพราะเงินที่ออกไปด้วยพลังงานที่ดี มักจะกลับมาพร้อมเพื่อนใหม่เสมอ ในวินาทีที่คุณเริ่มเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่มองเงินเป็นเรื่องเครียดอีกต่อไป แต่จะมองเงินเป็นการไหลเวียน เป็นการหายใจ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ขอให้คุณเชื่อเถิดว่าจักรวาลไม่เคยขาดแคลน และคุณก็ไม่จำเป็นต้องขาดแคลนเช่นกัน ถ้าหัวใจของคุณเลิกสร้างกำแพงกั้นความอุดมสมบูรณ์เสียก่อน ถ้าวันนี้คุณยังฟังมาถึงตรงนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันอาจเป็นสัญญาณว่า บทเรียนเรื่องเงินของคุณกำลังจะจบลง และบทใหม่กำลังจะเริ่มต้น ในช่วงชีวิตหนึ่งจะมีวินาทีสำคัญที่เงียบที่สุด และวินาทีนั้นเองที่โชคชะตามักเปลี่ยนทิศทาง ไม่ใช่ตอนที่คุณร้องขอเสียงดัง ไม่ใช่ตอนที่คุณดิ้นรนสุดแรง แต่เป็นตอนที่คุณยอมวางใจ และยอมเชื่อว่าทุกอย่างกำลังทำงานอยู่แล้ว หลายคนคิดว่าต้องเห็นเงินก่อนถึงจะเชื่อ แต่ในกฎของจักรวาล คุณต้องเชื่อก่อน แล้วเงินจึงจะเริ่มปรากฏ ในวินาทีที่คุณเริ่มรู้สึกสงบ เริ่มไม่กังวลกับพรุ่งนี้มากเกินไป เริ่มไม่กลัวความล้มเหลวเหมือนเดิม นั่นแหละคือสัญญาณว่าคลื่นจิตของคุณกำลังเข้าใกล้ความมั่งคั่งแล้ว ขอให้คุณฟังคำนี้ให้ดี โชคลาภไม่ได้เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิต แต่จะเข้ามาเพื่อขยายตัวตนที่คุณเป็นอยู่แล้ว ถ้าวันนี้คุณยังเต็มไปด้วยความกลัว เงินจะขยายความกลัวนั้น แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มเต็มไปด้วยสติ ความเมตตา และความรับผิดชอบ เงินจะขยายคุณภาพเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ ตั้งแต่วินาทีนี้ ขอให้คุณไม่ขอแค่อยากรวย แต่ขอให้คุณตั้งใจเป็นคนที่คู่ควรกับความมั่งคั่ง คนที่รู้จักให้ก่อนจะขอรับ คนที่รู้จักพอก่อนจะรู้จักมาก คนที่รู้จักขอบคุณก่อนจะรู้จักคาดหวัง เพราะจักรวาลไม่มอบเงินให้กับคนที่อยากได้มากที่สุด แต่มอบเงินให้กับคนที่ใจพร้อมดูแลมันได้ดีที่สุด และถ้าคุณมาถึงตรงนี้ยังฟังต่อด้วยใจสงบ นั่นอาจเป็นสัญญาณสุดท้ายของคลิปนี้ ว่าเส้นทางการเงินของคุณได้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วเงียบๆ และก่อนที่คลิปนี้จะจบลง ขอให้คุณหยุดทุกอย่างไว้เพียงไม่กี่วินาที
วางโทรศัพท์ให้มั่นคง หายใจเข้าเบาๆ และปล่อยใจให้สงบ ขอให้คุณจำไว้ว่า สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆ ไม่ใช่เงินก้อนแรกที่คุณจะได้ แต่คือตัวตนใหม่ที่คุณกำลังกลายเป็นอยู่ในตอนนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ความคิดของคุณสะอาดขึ้น สงบขึ้น และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ขอให้หัวใจของคุณเลิกโทษอดีต เลิกกลัวอนาคต และเริ่มเชื่อในคุณค่าของตัวเอง ขอให้ทุกความพยายามที่คุณเคยทำไม่สูญเปล่า ขอให้ทุกน้ำตาที่คุณเคยกลั้น กลายเป็นพลังผลักดัน และขอให้ทุกบทเรียนที่คุณผ่านมา กลายเป็นสะพาน พาคุณไปสู่ความมั่งคั่งอย่างมั่นคง ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ขอให้ประตูแห่งโชคลาภเริ่มเปิดอย่างเงียบๆ ขอให้เงิน โอกาส และผู้คนที่ดี ค่อยๆเดินเข้ามาในชีวิตคุณ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ขอให้คุณมีสติ มีปัญญา และมีหัวใจที่มั่นคงพอที่จะรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ได้ และใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้ตัวเองและผู้อื่น ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้ถือว่าคำอวยพรนี้ได้ถูกส่งถึงคุณแล้วเรียบร้อย ขอให้จากวันนี้เป็นต้นไป เงินไม่ใช่เรื่องหนักใจอีกต่อไป โชคลาภไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และชีวิตของคุณเริ่มไหลไปในทิศทางของความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง สาธุ ขอให้เป็นเช่นนั้นทุกประการ
และในวินาทีสุดท้ายของคลิปนี้ ขอให้คุณค่อยๆวางทุกความกังวล ลงที่พื้นของลมหายใจ ไม่ต้องคิดถึงอดีต ไม่ต้องเร่งอนาคต แค่รับรู้ว่า ตอนนี้คุณยังมีชีวิต ยังมีโอกาส และยังมีเส้นทางใหม่รออยู่ ขอให้คุณเชื่อเถิดว่า ตั้งแต่วินาทีที่คุณฟังมาถึงตรงนี้ คลื่นจิตของคุณได้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงียบๆขอให้จากวันนี้เป็นต้นไป ความคิดของคุณนำพาความอุดมสมบูรณ์ การตัดสินใจของคุณพาโอกาสที่ดี และหัวใจของคุณนำพาความมั่นคงในชีวิต ขอให้เงินไหลเข้ามาอย่างถูกทาง ขอให้โชคมาในรูปของโอกาสที่คุณมองเห็น ขอให้ความมั่งคั่งอยู่กับคุณอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เพียงชั่วคราว และขอให้คุณมีปัญญาพอที่จะรักษาสิ่งดีๆเหล่านั้นไว้ได้ มีสติพอที่จะใช้มันสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งกับตัวเองและกับผู้คนรอบข้าง
ถ้าคำอวยพรนี้มาถึงหัวใจของคุณ ขอให้ถือว่าจักรวาลได้ตอบรับคำตั้งใจของคุณแล้ว ขอให้จากคืนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกวัน อย่างสงบ อย่างมั่นคง และอย่างงดงาม สาธุ ขอให้เป็นเช่นนั้นทุกประการ